จังหวัดปัตตานี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ดำเนินการจัดกิจกรรมการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ และงานหัตถกรรมระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาทักษะผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปให้มีองค์ความรู้ ความสามารถในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประเภทผ้า และงานหัตถกรรม ให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชน โดยน้อมนำแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา มาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น องค์ความรู้ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ พร้อมทั้งเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมแต่ละประเภทให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ซึ่งในวันนี้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจังหวัดปัตตานี ได้ผลิตและรังสรรค์ผลงานผ้าบาติกส่งเข้าประกวดระดับจังหวัดจำนวน 72 ผืน ได้แก่ ประเภทผ้าบาติกจำนวน 71 ผืน และผ้าเทคนิคสร้างสรรค์จำนวน 1 ผืน นางพาตีมอ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการประกวดผ้าลายพระราชทาน มอบหมายให้นายชูชีพ ธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดกิจกรรม ร่วมด้วย รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปัตตานี และคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ และงานหัตถกรรม ร่วมพิจารณากลั่นกรองและคัดเลือกผลงานผ้าที่มีความสวยงาม ใช้ผ้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ ใช้สีที่สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติในชุมชน มีเรื่องราวผลิตภัณฑ์ผ้าที่น่าสนใจ นำลายผ้าพระราชทานมาผสมผสานกับลวดลายอัตลักษณ์พื้นถิ่น ที่สื่อถึงจังหวัดปัตตานี สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดปัตตานี ในการส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการผ้าไทย อนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน
ผ้าใส่ผ้าไทยสนุกผ้าไทยของเรานะคะ ปัตตานี